สวัสดีครับผม thuntsr ครับวันนี้ครับกลับมาแล้วกับการรีวิวนะฮะก็หายไปประมาณเดือน 2 เดือนเป็นไงบ้างคิดถึงกันบ้างหรือเปล่าผมกลับมาแล้วนะฮะกับตัวนี้เลยวันนี้มี คีย์บอร์ดตัวดีตัวเทพตัวที่ฟังก์ชันเนี่ยคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยนะฮะนั่นก็คือ ตัวนี้เลยไม่ต้องพูดมากนะครับ ROG Strix Scope NX Wireless Deluxe นะฮะตัวนี้เป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะก่อนอื่นนะฮะฝากกด Subscribe ฝากกดไลค์คลิปนี้กันหน่อยนะฮะเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะผมกลับมาทำแล้วนี่ผมจะเต็มสูบนะ กับคีย์บอร์ดตัวนี้ ROG อย่างที่บอกไปว่าใครๆก็รู้ว่าแบรนด์ ROG เนี่ยเขามีดีอยู่แล้วนะครับด้วยความที่เป็นชื่อ ROG เนี่ยไม่ต้องห่วงเลยว่าวัสดุคุณภาพฟังก์ชันต่างๆนะครับรวมถึงราคาเนี่ย บอกเลยว่า ตัวนี้ จับต้องได้นะครับจับต้องได้แน่นอนนะฮะเดี๋ยวมาดูกันก่อนที่ผมจะแกะกล่องเนี่ยผมขอโม้ก่อนจริงๆเนี่ยผมได้มีการ ลองใช้มาประมาณ1อาทิตย์แล้วนะฮะซึ่งบอกเลยว่าคีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ยอุ้ย เงยติดมือมาก ไม่ใช่กาวติดนะเหงื่อเนี่ยติดไม่ใช่ล้อเล่นล้อเล่นคืออย่างนี้คีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ยผมใช้ไปเนี่ยเฮ้ยจากตัวเก่าเนี่ยตัวเก่าผมใช้เป็น แบรนด์หนึ่งแล้วกันนะครับ Brown Switch นะครับก็ให้ความรู้สึกที่แน่นโอเคเลย body แน่นอะไรแน่นเลยแต่รูปร่างหน้าตาไม่ได้ฟังก์ชันน้อยนะครับซอฟต์แวร์อะไรต่างๆไม่มีนะฮะแต่ราคาเนี่ยโหบอกเลย แม่งพอกันว่ะ พอกันกับตัวนี้เลยนะฮะแต่ตัวนี้ผมลองแล้วโอ้โหนี่ข้อดีเลย โม้ก่อนเลยแล้วกันนะครับว่ามันมีดีอะไรหนึ่งเลยเป็น wireless นะครับ เป็นไง wireless 2.4 GHz นะฮะแล้วยังมีบลูทูธอีกสามารถต่อ multi device ได้สามารถต่อได้หลายๆเครื่องนั่นเองแล้วก็ยังสามารถต่อแบบสายได้นะฮะก็คือมีสายชาร์จเป็น USB Type C มาให้นะฮะอันนี้เรายังไม่แกะกล่องนะอันนี้เราป้ายยากันแบบเบาๆก่อนแล้วตอนที่ผมใช้นะผมรู้สึกว่ามันแบบ feel การกดเนี่ยมันสนุกนะครับมันอยากอยู่แบบ คุณเอ้ย เสียงมันดีมากอะจริงๆแล้วตัวนี้เป็น ROG NX Red Linear and Swift Switch นะฮะก็ไงถึงเวลาแล้วที่เราต้องมา unbox ตัวนี้กันก่อนดีกว่านะฮะมาอย่ารอช้านะครับมาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะเพื่อการไม่เสียนาฬิกา มาเปิดกล่องกันเลยนะฮะเปิดกล่องกันเลยดูซิกล่องนี้มีอะไรกล่องก็ตามสไตล์ ROG ครับสีดำแดงนะฮะแล้วก็มีลาย ROG ครับ Republic of Gamer นะฮะนี่ก็มีลายประมาณนี้ตัวนูนต่างๆโอเคเลยมี Aura Sync นะฮะแล้วก็วัสดุเนี่ยเป็น ABS นะครับ มาโหยเดี๋ยวแป๊บนึงเปิดกล่องมา ก็มีถุง ROG นะครับนี่เอาออกไปก่อนถุง ROG ตรงนี้แล้วก็มี เฮ้ยอันนี้อย่าพึ่งแล้วกันอันนี้อย่าพึ่งแล้วกัน เราค่อยๆไปทีละอย่างดีกว่าเราเปิดดูในกล่องดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างนะฮะ นี่อย่างแรกเลยนะครับ เป็น ที่รองมือนะฮะนี่อย่างนี้เลย เอ้ยอันนี้ดูดีเลยนะครับตรงนี้เขียนว่า Republic of Gamer นะฮะนี่แล้วก็มีลายๆนะมีความแบบ นี่ตรงนี้ก็มี เป็นหนังนะครับเป็นหนังแล้วก็ มีสายนะครับสายตรงนี้ เป็น USB Type C นะฮะนี่ Type A to Type C นะฮะตรงนี้1เส้นนะครับแล้วก็จะมี detail ต่างๆนะครับที่สายก็คือจะเป็น ตราสัญลักษณ์ ROG นะครับโอ้ detail เขาเยอะ นะครับ detail เขาเยอะจริงนี่อ่ะโอ้โห สุดยอดได้เรื่องได้เรื่อง แล้วก็ในนี้ ก็ยังมี dongle 1อันนะครับที่ต่อ USB นะครับแล้วก็มีประกันนะครับมีสติ๊กเกอร์ต่างๆนะฮะโอ้โหอันนี้ไม่ต้องแกะก็ได้มั้งเนี่ย มีคู่มือการใช้งานอันนี้ผมไม่แกะแล้วกันปล่อยไว้อย่างนี้นะครับ มาเรามาเข้าสาระสำคัญดีกว่าก็คือ เจ้าตัวคีย์บอร์ดนะฮะว่ามันเด็ดดวงอย่างไร เยเดอเอาเรื่องนะฮะเอาเรื่องเดี๋ยวขอเก็บแบบนี้ไว้ก่อนแล้วกันนะฮะอาจจะไม่เรียบร้อยสักหน่อย โอเค มาตอนนี้ครับเรามี3อย่างอยู่ตรงนี้หนึ่งเลยที่รองข้อศอกนะฮะ ที่รองข้อศอก อันเนี้ยรองเข้าไปเนี่ยข้อศอกได้ไหมเนี่ยโคตรเท่เลยข้อมือไว้ทุกคนข้อมือโทษที ข้อมือ สาย USB นะครับแล้วก็ ตัวคีย์บอร์ด แชนแชนเชดโด เอาเรื่องนะฮะหน้าตานี่ดูดีเลยทีเดียวนะสมก็เป็น ROG จริงๆอ่ะ ก็อาจจะมีฝุ่นนิดหน่อยผมใช้ไปสัปดาห์นึงอ่ะคุณอย่าไปคิดอะไรมากนี่ โอ้โหดูหน้าตามันดิ โอ้ เป็นไง นี่ยังเบาๆนะดูด้านหลังก่อนเป็นไงมีลายแบบ โอ้คุณดูดิ มีลาย แล้วก็มีนี่ตามสัญลักษณ์ ROG อยู่ตรงนี้ด้วยนะฮะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยที่มากับตัวคีย์บอร์ดเนี่ยก็จะมีตัวรับสัญญาณนะฮะเป็น 2.4 GHz นะฮะแล้วก็จะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆก็คือจะเขียนว่า ROG ตรงนี้เห็นไหมเอ่ย โอ้โหเขาใส่ใจนะเนี่ย สุดยอดจริงๆว่ะ แล้วก็นี่ ตรงนี้ เป็นอลูมิเนียม นะครับ นี่ ใช่ย่อยนะครับใช่ย่อยนะครับก่อนอื่นเนี่ยเรามาเปิดเครื่องกันก่อนดีกว่ามาเปิดเครื่องดูก่อน อยากจะรู้ว่า ไฟมันจะวิบวับสักแค่ไหนนี่ นี่ อ่ะดูอย่างนี้แล้วกัน เรามาดูตรงนี้กันก่อนแล้วกันนี่คีย์บอร์ดก็หน้าตา layout เป็น 100% นะครับ 100% มันดียังไงคือฟังก์ชันมันครบแน่นอนคุณเนี่ย เวลาใช้เนี่ย ไม่ขาดอะไรเลยนะ อันนี้ผมว่าดีมากๆ ไม่ขาดอะไรเลย ผมมองว่า เป็นตัวที่คุ้มค่าเลยทีเดียว แล้วก็ ตรงนี้มีฟังก์ชันเพิ่มเสียงลดเสียง mute เสียงฮะครบหมดนะครับ แต่ที่ต้องตินิดนึงก็คือ ผมว่าบางคนเนี่ยอาจจะต้องการใช้ F5 F6 F7 F8 F9 F10 11 12 มากกว่าการต้องมากดปุ่ม FN นะฮะ บางทีนะ ในบางทีอาจจะอันนี้แล้วแต่ความชอบนะครับ แต่ของผมเนี่ย ถ้าเป็นผมเนี่ย จริง ๆ เลยเนี่ย ผมไม่ติดนะ ถ้าผมไม่ได้ใช้เนี่ย ก็ถือว่าเวลาเราเบาเสียงเบาอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ถือว่าไวมากไม่ต้องมานั่งกด FN นะฮะ แต่ถ้าคนที่ใช้งานจริงอ่ะอาจจะติดปัญหาเรื่องนี้นะครับ นิดนึงนิดนึงแต่โอเคเลย แล้วอย่างที่สองนะครับคือเจ้าปุ่ม Control เนี่ย มันใหญ่กว่า แบรนด์อื่นนะครับ กว่าปกตินิดนึงนะครับ ปกติเนี่ยปุ่ม Control มันน่าจะสักประมาณตัว Tab ตัวนี้ได้ น่าจะประมาณตัวนี้ได้ แต่อันนี้เนี่ยมันค่อนข้างยาวออกมา อันนี้เนี่ยน่าจะ support พวกเกม FPS นะครับ นี่ก็ประมาณนี้ นี่ไงโอเค สำหรับสเปคมันเนี่ย ตัวนี้เป็น Red Switch นะครับ Red Switch NX Red Switch Linear and Swift นะครับ ให้ความรู้สึกมันแบบ มันกดลงไปเลยอ่ะ มันก็มีแรงต้านประมาณหนึ่ง แต่ว่า ก็ไม่ถึงกับหนักหน่วงนะครับ ก็ไม่ถึงกับหนักหน่วง ถามว่า feeling ดีไหมเฮ้ยผมชอบเลยเนี่ย แบบเวลาพิมพ์อะไรอย่างเงี้ยมัน โอเคเลยนะ ดีอันนี้ถือว่าเป็นคีย์บอร์ดที่ดีตัวหนึ่งเลยนะครับ มาเรามาลองต่อสายกันดูดีกว่านะฮะ ก็ เอ๊ะหรือว่าอะไรดี เอาโอ้โอ้ ลอง อ่ะอันนี้ติด ลองอันนี้ก่อนดีกว่า เราจะใช้แบบไร้สายดูนะฮะ ตอนนี้ผมต่อแบบไร้สายขึ้นมาแล้ว ตอนนี้นี่ไง วางซ่า numpad อะไรใช้ได้หมดเลยนะฮะ ฟังก์ชันมันก็คือพร้อมแล้ว อันนี้บอกไว้ก่อนว่าตัวนี้เนี่ย ถ้าจะให้ดีเนี่ย คุณซื้อไปแล้วเนี่ย อย่าลืมโหลดซอฟต์แวร์มันมาครับ a m o d Case สุดยอดมากแอปนี้นะครับ ต้องลอง มันจะสามารถควบคุม คีย์บอร์ดตัวนี้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับ มีทั้งการใช้ macro ต่างๆ การปรับไฟ RGB นะครับ หรือว่ามันมีgame mode นะครับ ก็สามารถปิดเรื่องalternate tab alternate F4 ไปได้นะฮะ อันนี้ไร้กังวลเลยตอนเล่นเกมนะฮะ RGB indicator นะครับ ก็สามารถแสดงเป็นแบตเตอรี่โหมดได้นะ อันนี้นี่ตามหน้าจอนี้เลยนะครับ นี่ตัวไฟเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปเห็นไหมเป็นสีเขียว ตอนนี้ก็คือแบตมันเต็มไง แต่ถ้า ไฟมันแบบแบตเหลือน้อยเนี่ยมันก็อาจจะเป็นสีแดงนะฮะอันนี้ผมไม่เคยไฟเหลือน้อยนะแต่ถ้าจะให้มัน sync กับคีย์บอร์ดก็กดตรงนี้ได้เลยมันก็ไม่มีอะไรนะครับตรงนี้เป็น Lighting สามารถเปลี่ยนโหมดได้หลายแบบจริงๆนะฮะก็มี Static Beating ตามสไตล์ ROG อ่ะมีแบบ Aura Sync ด้วยนะฮะมีหลายโหมดให้เล่นกันเลยทีเดียวนะฮะอีกทั้งนี่ยังมีเรื่อง power นะครับ power เราจะให้มันเตือนตอนไหนเนี่ยมันแบบมันได้หมดเลยนะเนี่ยมีแบบสมมติตอนนี้แบตอยู่ที่ 100% นะฮะ มันจะมีตัวเตือนเนี่ยก็คือเป็น indicator ตัวนี้เนี่ยมันจะเตือนตอน 20% นะครับแสงเนี่ยมันก็จะวืบวับวืบวับขึ้นมานะครับแล้วก็มีโหมด sleep ด้วยนะครับมีโหมด sleep ก็สามารถตั้งได้1นาที2นาที3นาที5นาที10นาทีนะหรือว่าปิดไปเลยก็ได้นะฮะแล้วก็ยังมีโหมด power saving อีกนะฮะก็ทำให้คีย์บอร์ดของเราเนี่ย ประหยัดไฟนะครับประหยัดไฟนะครับไม่ได้เปิดทั้งวันทั้งคืนนะฮะก็ถ้าไม่ได้ใช้เนี่ยมันก็จะ ลดพลังงานตัวเองไปนะครับเท่าที่ใช้มาโอเคเลยแต่ ผมเนี่ยผมชอบอีนี้มากเลยนะ แต่ผมเป็นคนที่เหงื่อเนี่ย เยอะนะครับเหงื่อออกค่อนข้างเยอะซึ่งอาจจะ ไม่เหมาะกับการที่จะต้องใช้อะไรที่เป็นหนังแบบนี้นานๆนะครับถ้าไม่ได้เปิดแอร์หรือเปิดแอร์จริงๆเนี่ยต้องเปิดแอร์เย็นนะถึงจะช่วยได้ซึ่งมันอาจจะทำให้เนี้ยสึกได้นะครับถ้าคนที่เหงื่อออกเยอะเนี่ยแต่ถามว่ามันสบายไหมมันสบายเลยแต่ว่ามันผิดที่ผมเองนะครับผมมันไม่ดีนะครับผมมันไม่ดีที่เหงื่อออกที่มือเนี่ยมันก็เลยทำให้แบบเหนียวเนื้อหนะได้หรือว่าอาจจะทำให้สึกหรอได้ง่ายนะครับแต่ส่วนตัวคีย์บอร์ดเนี่ย ผมบอกเลยว่า ตัวนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ 3,990 บาทครับซึ่งหาซื้อได้ที่ ASUS Store นะครับและตัวนี้ ฟังก์ชันเนี่ยมีครบทุกอย่างครับ มาลองเล่นกันดีกว่าเรายังไม่ลองเล่นฟังก์ชันโดยไม่ต้องพึ่งซอฟต์แวร์นะฮะ ตัวมีตัวขาตั้งนะครับ อันนี้เป็นมาตรฐานอยู่แล้วมีตัวขาตั้งนะฮะตรงนี้เนี่ยก็จะมีโหมดนะครับตอนนี้เนี่ยเราใช้เป็น wireless นะครับแล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะเป็นสายนะฮะถ้าปรับตรงกลางเนี่ยจะเป็นสายนะครับส่วนปรับ ขวาสุดเนี่ยจะเป็นตัวบลูทูธนะครับแล้วบลูทูธ มีดีอะไรนะครับบลูทูธมีดีอะไรผมหาโทรศัพท์แป๊บหนึ่งนะฮะบลูทูธมีดีอะไรนะฮะเดี๋ยวผมจะแสดงให้คุณดูนะฮะว่า ตัวนี้เนี่ยมันสุดจริงนะฮะตอนนี้ผมได้ connect กับตัวคีย์บอร์ดไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับตัวโทรศัพท์ผมกับคีย์บอร์ดตัวนี้ ROG Strix Scope เนี่ยฮะก็เดี๋ยวเราจะลองเข้า YouTube แล้วกัน YouTube นะครับ เราก็จะไม่ได้พิมพ์อะไรไปนะครับ ผมจะตั้งไว้ตรงนี้นะฮะ กล้องนี้เห็นนะครับผมจะพิมพ์อย่างนี้นะ ไป ว้าวซ่านี่ครับมาแล้วนี่ ใช้ได้หมดเลยครับจะเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับนี่จะเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ อันนี้คือได้หมดเลยนะครับ mute เสียงก็ยังได้ครับโอ้โห แจ่มว้าวอ่ะอันนี้คือฟังก์ชันอย่างหนึ่งที่ดีมากแล้วยังไม่พอถ้าเกิดคุณมี หลายเครื่องแบบสมมติคุณใช้ PC ด้วยนะคุณใช้ Mac ด้วยนะที่แบบต่อบลูทูธเข้าไปเนี่ย อันนี้คือดีเลยคุณก็ง่ายๆครับคุณกดไปเลยนะครับ pair อันที่1 2 3 4จากปุ่มนี้เลยนะเดี๋ยวผมเอาให้ดูนี่ เห็นตรงนี้ไหม มันจะเขียน default pair อันนี้คือจับคู่นะอันนี้คู่1คู่2คู่3ก็คือบลูทูธเนี่ยตอนนี้ผมมี1คู่เลข8เนี่ย จะมีไฟออกสีสว่างนิดนึงนะครับเห็นไหมเอ่ยตอนนี้ก็คือกำลังใช้คู่ที่1อยู่นี่อันนี้เห็นไหมคู่ที่1ตรงใต้คีย์ตรงใต้เลข8เนี่ยก็จะมีบลูทูธ1 2 3นะฮะนี่แบบนี้เลยตอนนี้ผมใช้อันนี้อยู่นะฮะถ้าเกิดมีหลาย device เนี่ยเราก็แค่กด FN แล้วก็กดตัวนี้ไปได้เลยนะสมมติอันนี้ปุ๊บ นี่ไหมผมต่อนี้อยู่เห็นไหมซึ่งมันไม่ได้ต่อมันก็เลยไม่ติดแต่ถ้าเป็นอันนี้ปุ๊บ ติดเลยเห็นไหมโอ้โหฟังก์ชันมันเหลือล้นใครที่ต้องการใช้หลาย device เนี่ยผมแนะนำเลยครับราคา 3,990 บาทตัวนี้เนี่ยคุ้มมากครับกับ ROG Strix Scope NX Wireless Deluxe เนี่ยตัวนี้ สุดยอดครับของดีครับจาก ROG นะฮะต้องโดนแล้วที่สำคัญครับตัวนี้เนี่ยโอ้โหคุณเอ้ย เอาแค่เรื่องหน้าตาอ่ะเต็ม10คุณให้เท่าไหร่คุณเม้นมา เต็ม10คุณให้เท่าไหร่ ผมให้มันจริงๆนะถ้า body แบบนี้อะไรแบบนี้เลยผมเนี่ยสเปคเนี่ยค่อนข้างตรงกับประมาณนี้ผมให้10เต็ม10เลยก็ยังได้แต่ว่าถ้าเอากันเถนตรงจริงเนี่ยผมให้ตัวนี้ ประมาณ 8.5 ถึง 9 นะครับประมาณ 8.5 ถึง 9 ซึ่งหน้าตาเนี่ยดีไซน์เนี่ยมันก็ ดูโอเคเลยดูดีนะฮะปุ่มเนี่ยอาจจะดูธรรมดาไปนิดนึงซึ่งผมอาจจะชอบความเป็นลูกเล่นมากกว่านี้ความหรือไม่ก็พรีเมียมมากกว่านี้แต่อันเนี้ยถามว่าผ่านไหมอันนี้คือผ่านเลยนะ ผ่านเลยก็ 8.5 ถึง 9 นี่ถือว่าเป็นคะแนนที่สูงมากๆสำหรับคีย์บอร์ดตัวนี้นะ ROG Strix Scope เนี่ยตัวเนี้ยโอ้โห NX Switch Red ซะด้วยตัวนี้เสียงมันก็จะแบบ เมามันหน่อยอ่ะเนี่ย นี่ อ่ะดู โอ้โหใช้ได้นะครับใช้ได้ ยังไงผมฝากคีย์บอร์ดตัวนี้ไว้ด้วยครับกับ ROG Strix Scope NX Wireless Deluxe นะครับซึ่งโอ้โห อยากให้ลองจริงนะครับอยากให้ลองไม่อยากให้พลาดเลยนี่ซึ่งคีย์บอร์ดตัวนี้ ก็อย่างที่ผมบอกผมใช้มาอาทิตย์หนึ่งเนี่ยตอนนี้ผมพูดจริงนะ ทาง ASUS ครับ ผมสารภาพเลย ขอได้ไหมอันเนี้ย ขอได้ไหมมันดีจริง มันดีจริง แล้วผมเป็นคนชอบคีย์บอร์ดแบบ 100%น่ะ ผมชอบแบบเนี้ย ผมไม่ได้ชอบแบบ 65%อะไรอย่างงี้ผมก็ถามว่าใช้ได้ไหมมันก็ใช้ได้แต่ผมยังต้องใช้พวก numpad อะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมถนัดกว่านะครับ แต่ถ้าใครชอบสายมินิมอลเนี่ย บอกเลยว่า 65%มาแน่ คลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็ยังไงฝากด้วยแล้วกัน อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามไว้ให้ผมหน่อยนะ แล้วก็ใครที่เคยใช้ตัวนี้เนี่ย ลองมาบอกกันหน่อยว่า คุณชอบมันตรงไหนนะครับ หรือว่าไม่ชอบตรงนี้ตรงนี้ลองดูเผื่อทาง ROG เนี่ยเขาจะได้เอาข้อบกพร่องตรงนั้นน่ะไปพัฒนาได้นะครับ เป็นคีย์บอร์ดที่ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะฮะก็ยังไงวันนี้ผมthuntsr ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไปนะครับ ฝาก ROG ตัวนี้ไว้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย
คีย์บอร์ดต้อง ROG ใช่ไหมจึงเรียกว่าเกมเมอร์ของมันต้องมีกันแล้วใช่ไหมชาวเกมเมอร์ NX Switch ของ ROG มันดีอ่ะ ตัวนี้เป็น Red Switch Switch ลายนี้อ่ะ รุ่นอื่นอย่าคิดมาเทียบมีฟังก์ชันเพียบอ่ะ ซอฟต์แวร์มาก็ wireless บลูทูธก็มีอ่ะ ต่อสายก็ได้multi-device ก็ได้อ่ะ อยากให้ลองซื้อมาใช้แล้วจะติดใจอ่ะ ไม่อยากจะโมอะไรเพียงลองเปิดใจอ่ะ เปิดใจให้ ROG คงไม่เสียหายอ่ะ แฮ่